สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะมาออกแบบ salepage ของระบบ Commerzy สำหรับลูกค้า Commerzy ที่ใช้งานระบบหรือกำลังเลือกหาระบบที่ใช้งานอยู่ค่ะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาขวัญฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ มาเริ่มออกแบบกันเลยค่ะ ไปที่หน้า flash salepage กดไปที่จัดการ salepage ค้นหาสินค้า เราจะค้นหาสินค้าด้วยรหัสสินค้าก็ได้นะคะ แล้วใส่รายละเอียดให้เรียบร้อย กดโอเคไปเลยค่ะ เข้ามาแล้วเราจะเห็นสต็อกสินค้าและราคาสินค้าที่ขายอยู่ค่ะ มาออกแบบหน้า salepage กันค่ะ รูปภาพที่ขึ้นมานะคะ จะเป็นรูปที่เราใส่ตอนลงสินค้าค่ะ จะลบรูปหรือเปลี่ยนรูปก็ได้ค่ะ หลังจากตั้งค่ารูปเสร็จเรามาใส่ชื่อสินค้ากันค่ะ บางร้านอาจจะใส่เป็นรหัสสินค้าตามด้วยชื่อสินค้าค่ะ จะแล้วแต่ร้านค้านะคะ ส่วนขวัญจะใส่เป็นชื่อสินค้าไปเลย สังเกตที่ด้านซ้ายมือจะมีเครื่องมือสำหรับตกแต่ง salepage ค่ะ กดไปที่ข้อความ แล้วเรามาเพิ่มข้อมูลรายละเอียดสินค้ากันค่ะ สินค้าของเราเป็นเสื้อยืด ข้อมูลที่จะใส่ก็จะมีเนื้อผ้า ไซส์ ขนาดของเสื้อ และข้อมูลจำเพาะของสินค้าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสินค้าเป็นเนื้อผ้าลินิน เสื้อผ้านี้เหมาะสำหรับการซักแห้งหรือซักมือค่ะ ต่อมาเป็นรูปสไลด์ บางร้านอาจจะใช้รูปรีวิวของลูกค้า หรือรูปสินค้าเพิ่มเติมลงไปก็ได้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นที่ใส่ในส่วนของลิงก์วิดีโอ ซึ่งรองรับในส่วนของลิงก์วิดีโอ Facebook และ YouTube ค่ะ โดยใส่ ยู อาร์ แอล ลงไปได้เลย หน้า salepage ของเราก็จะมีวิดีโอเก๋ๆขึ้นให้แล้วค่ะ ต่อมาเป็นปุ่มแชร์ค่ะ เพื่อให้ลูกค้าที่เข้ามาเห็นสินค้าแล้วต้องการแชร์ salepage ก็สามารถคลิกได้เลยค่ะ อันสุดท้ายเป็นปุ่มติดต่อร้านค้า ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ มาที่แถบตั้งค่าการจัดส่งและการชำระเงิน ข้อมูลตรงนี้จะมีการดึงข้อมูลจากตอนที่ลงสินค้าในระบบค่ะ แต่ถ้าอยากปรับเปลี่ยนค่าส่งก็แก้ไขได้เลยค่ะ แล้วมาเลือกธนาคารที่ต้องการค่ะ มาที่แถบโปรโมชั่น สามารถเพิ่มส่วนลดเป็นบาทหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ ต่อมาเป็นแถบตั้งค่าการตลาดจะเป็นการใส่โค้ด Pixel รองรับ Facebook Pixel TikTok Line และ Google Analytics ค่ะ ถัดมาเป็นแถบปรับแต่ง salepage ตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีได้เลย จะเป็นการเปลี่ยนสีส่วนนี้ค่ะ มาที่การจัดการแสดงคำสั่งซื้อ จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคำสั่งซื้อ เรามาลองตั้งค่ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การออกแบบ salepage ของระบบ Commerzy ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครที่สนใจทาง Commerzy มีให้ทดลองใช้ สิบห้า วัน สนใจติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นไว้ท้ายคลิปได้เลยค่ะ